แต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะไปเที่ยวทะเลค่ะ หน้าผมชุดพร้อมแต่ยังขาดความหอม นี่เลย เซตตัวหอมละมุนจาก Oriental Princess Floranista หอมใสไม่ทำลายใครกลิ่นหอมละมุนอ่อนโยนไม่ฉุน เขาเป็นสูตร Clean Beauty คำนึงถึงความปลอดภัย สิ่งแวดล้อมไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองต่อผิว มีทั้งหมด 3 กลิ่น 3 สไตล์ และกลิ่นที่กิบชอบเป็นกลิ่นประจำตัว Sweet Bouquet มีทั้งน้ำหอม Body Serum และ Hair Mist อย่างตัวน้ำหอมกลิ่นเขาหอมหวานคลาสสิกแบบลูกคุณหนูสุดๆ สนุกสนานขี้เล่นฉีดได้แบบ everyday look เลย เขาได้แรงบันดาลใจมาจากดอกการ์เดเนียสีขาว กลิ่นหอมอ่อนโยนผ่อนคลายสุดๆ และที่ขาดไม่ได้ตัว Body Serum ให้ feel หอมอบอุ่นผ่อนคลายมากแถมมาช่วยผิวกระจ่างใสสีผิวเรียบเนียนขึ้นเลย สเปรย์น้ำหอมผมหอมของกิบต้อง Hair Mist กลิ่นนี้เท่านั้นจะบอกว่าฉีดแล้วเหมือนเพิ่งสระผมเสร็จเลยทั้งหอมและยังบำรุงผมอีกด้วย ส่วนสาวแซ่บที่ชอบกลิ่นโรแมนติกเย้ายวนต้องกลิ่น Pink Passion เท่านั้นให้ feel สาวแซ่บมั่นใจดูน่าหลงใหลสุดๆ ปิดท้ายด้วยกลิ่น Peach Blossom กลิ่นนี้คือหอมสดชื่นได้ลุคสาว friendly สุด active กลิ่นเขาหอมละมุนเบาสบายมาก แค่นี้กิฟก็หอมละมุนทั้งตัวออกจากบ้านแบบสดชื่นไปทะเลแบบมั่นใจสุดๆ ใครยังไม่เคยลองกิฟแนะนำเลย